想到你我就空恨别梦久。呜
ฉันคือเจ้าหญิงของพระราชวังนี้ ทุกอย่างที่ฉันได้มาจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ตอนนี้ฉันน่ะจะเปิดร้านเป็นโซนปาร์ตี้ในพระราชวัง ฉันจะต้องให้เสี่ยวเหมยไปจัดหาตู้แช่ที่ดีที่สุดเพื่อมาไว้ในร้านของฉัน เสี่ยวเหมย เดี๋ยวเสี่ยวเหมยไปหาตู้แช่ที่ดีที่สุดนะ ฉันจะเอามาไว้ในโซนปาร์ตี้สำหรับร้านเบเกอรี่ เพื่อให้เพื่อนฉันเข้ามาทำขนมในวังนะ เธอไปจัดหาตู้แช่ที่ดีที่สุดมาให้ฉันเลยนะ ได้เลยเพคะองค์หญิง เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปจัดหาตู้แช่ที่ดีที่สุดมาให้องค์หญิงเพคะ ดีมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลนะคะ วันนี้คุณลูกค้าต้องการตู้แบบไหนคะ เจ๊จ๋าเจ๊ช่วยจัดตู้เค้กที่ดีที่สุด ให้เสี่ยวเหมยเอาไปให้องค์หญิงหน่อยสิคะ อ๋อ เป็นตู้เค้กสำหรับองค์หญิงสำหรับไว้วางบนเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาเสี่ยวเหมยดูทุกแบบเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่แบบนี้เลย ตู้เค้กเคาน์เตอร์เนี่ยมันมีทรง เก้าสิบ แล้วก็เมตรยี่สิบนะ เก้าสิบ ก็จะมีหน้ากว้าง อันนี้คือ เก้าสิบ เซนเป็นทรงโค้งมีชั้นวางสองชั้น แล้วก็มีเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะเสี่ยวเหมย แล้วคือมองเห็นสวยรอบด้านเลย แล้วนี่ตามมาดูตรงนี้ เจ๊มีโกดังอยู่ตรงนี้ด้วย ก็คือเป็นหน้ากว้างเมตรยี่สิบเซนนะคะ มีทั้งทรงโค้งแล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ตัวนี้ก็คือแพงที่สุดเลย เหลี่ยมเมตรยี่สิบเซนค่ะ งั้นเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะไปส่งให้เสี่ยวเหมยนะ เสี่ยวเหมยนี่เก่งจริงๆเลยนะ มีแต่ตู้แช่สวยๆ แล้วก็เข้ากับร้านของฉันทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันหลังฉันจะต้องไปดูตู้ร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลกับเขาบ้างแล้วล่ะ
想到你我就空恨别梦久。呜呼呼，傻去只会埋烟柳。叶鲜花的枝桠，凋零下的无暇。